ทำไม ทำไม นั่งลง คอยนั่งลง นั่งลงจะไปไหน จะไปไหน นั่งลงนั่ง นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง นะนั่งลง นั่งก่อน นั่งลง เก่งมาก จะไปไหน โมโมจะไปไหน นั่งลงก่อนดินั่งลง นั่งลง นั่ง บอกให้นั่ง นั่งลง นั่ง เก่งมาก ไปไหนปวดขี้เออปวดเยอะ อ่านั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เก่งมาก คอย คอยก่อน อ่ะไป